หากว่างต้องทำอะไรเอ่ย เฮ้ยเดี๋ยวอัดทันไหมเนี่ย เออพูดใหม่ก็ได้ หากว่างก็ทำอะไรเอ่ยสัตว์เหมือนคนบ้าเลย โอเคนะผมวันนี้นะผมจะมาจัด tier list tier list กันอีกแล้ว tier list อีกแล้วเหรอ ทุกๆคนคงจะเบื่อนะครับผม ก็จะมีอยู่ประมาณหกระดับครับผม มีระดับจักรพรรดิพลเรือเอกเทพโจรสลัด คนยักษ์กัปตันลูกเรือนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงล็อกประตูก่อนเดี๋ยวมีคนมากวน คือผมก็ไปซื้อมังงะของภาคสกายเปียมาอ่านเว้ย แล้วผมก็ดูจนจบมาผม ก็แบบรู้สึกว่าเอ้ยสนุกดีว่ะ มาทำเกี่ยวกับภาคสกายเปียดีกว่าด้วยการจัด tier list สกายเปีย โอเคครับผม มาเริ่มด้วยตัวแรกครับผม God Enel หรือ God Enel เรียกได้สองแบบนะครับผม เขาเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจโกโลโกโลครับผม เขานั้นสามารถปล่อยสายฟ้าพ่นสายฟ้า แล้วก็ปล่อยสายฟ้ามาจากไอ้นั่นได้ด้วยครับผม ความแรงสายฟ้าของเขาสูงสุดได้ถึงร้อยล้านโวลต์เลยมั้ง หรือมากกว่านั้นอีกครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็ผ่านไปสองปีแล้ว เขาก็จึงน่าจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับผม ผมจึงให้ระดับเป็นระดับเทพโจรสลัด ก็เจ็ดเทพโจรสลัดนั่นแหละ ต่อมาผมมาซิล่าครับผม มาซิล่า ให้ระดับลูกเรือก็แล้วกัน มาซิล่านี่เป็นเจ้าของค่าหัว ยี่สิบสาม ล้านเบลลี่ครับผม เป็นชายที่บทน้อย <laughs> แค่นั้นแหละครับผม เออขอโทษนะครับ ผมหาบทของคุณไม่ได้ ตัวต่อมาคือโชโจครับผม ไอ้นี่ก็พอกันเลย เออ แต่ให้เก่งกว่ามาชิล่า เพราะว่าโชโจเนี่ยมีค่าหัว สามสิบหก ล้านเบลลี่ครับผม ถือว่าเยอะมากครับผม อันดับต่อมาคือมองบังคลิกเก็ตนะครับผม ผมให้ระดับกัปตันเลยนะครับผม เขานั้นเป็นเจ้าของค่าหัว ยี่สิบห้า ล้านเบลลี่ ถึงจะน้อยกว่าโชโจแต่ฝีมือนี่คือโคตรโหดนะครับผม เขาเป็น เอ่อ บรรพบุรุษของมองบังโนแลนนะครับผม ก็แค่นั้นแหละครับ ต่อมาคือซาคิส บิ๊กไนท์ซาคิส กระจอกว่ะ ต่อมาไฮน่าเบลามี่ครับผม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ขอโทษครับ เดี๋ยวอธิบายซาคิสหน่อยก็ได้ ซาคิสเป็นเจ้าของค่าหัว สามสิบแปด ล้านเบลลี่ครับผม เป็นลูกกระจอกของเบลามี่ครับผม ที่เป็นตัวละครที่ถูกลืมอย่างแท้จริงครับผม เพราะว่าพี่แกมีชีวิตอยู่แต่ว่า <laughs> แต่ว่าบทพี่แกนี่คือตัดหายไปเลยตั้งแต่ช่วงม็อกทาว แถมโดนหนวดดำทุ่มทีเดียวจอดด้วย โอ้โห คือกระจอกสัสๆ ต่อมาไฮน่าเบลามี่ครับผม หรือว่า ภาษาไทยก็หมาบ้าเบลามี่ครับผม ฉายามึงได้ใจมาก ซึ่งมันก็บ้าสมชื่อจริงๆครับผม มันกวนตีนลูฟี่ครับผม มันเลยโดนวันพานไปครับผม ในช่วงม็อกทาวนี่ก็มีค่าหัว ห้าสิบห้า ล้านเบลลี่ครับผม ถือว่าสูงมากเลยนะ แต่ <laughs> แต่ว่าฝีมือพี่แกนี่อย่างกากไอ้สัสกากสัสๆเลยอ่ะ อันดับต่อมาโนล่างูยักษ์ครับผม แค่นั้นแหละครับ ล้อเล่น ซึ่งโนล่าเนี่ยเป็น งูยักษ์ที่ อยู่ในสกายเปีย เป็นแบบสัตว์เลี้ยงของโนแลนกับกาลูกาล่า เฮ้ย แต่ว่าตอนที่เป็นสัตว์เลี้ยงมันไม่ได้ตัวใหญ่เท่านี้นะเว้ย มันแบบแค่เป็นแค่ลูกงูเฉยๆไงเออ ก็เป็นแบบหืมตัวโคตรใหญ่ครับผม ว่างๆเดี๋ยวทำสิบอันดับสัตว์ขนาดยักษ์ครับผม ตัวละครต่อมาคือการฟอลหรือแกนฟอลครับผม มีนกคู่ใจชื่อปีแอร์ใช้ไดเอลในการต่อสู้ครับผม มาจากเกาะแห่งท้องฟ้านะครับผม ซึ่งพี่แกเป็นอดีตจอมเทพครับผม เพราะเอเนลเนี่ยมาแย่งเออจอมเทพตำแหน่งจอมเทพไป แต่ปัจจุบันก็ได้เป็นจอมเทพอีกรอบหนึ่งครับผม เรียกได้ว่าเอเนลกลายเป็นอดีตจอมเทพไปแล้วครับผม ซึ่งผมให้ระดับคนยักษ์ครับผม ต่อมาโฮโตริกับโคโตริครับผม ผมว่าจะให้เหนือกว่าไฮน่าเบลามี่ครับผม พวกนี้ใช้ไดอัลที่มันเป็นตดนะ กับไดอัลที่เป็นไฟ <laughs> เป็นตดกับไฟ <laughs> ตัวละครต่อมาคือลาคีครับผม หรือลากิครับผม ก็เป็นตัวละครที่ใช้ไดอัลในการต่อสู้เช่นเคย แต่บทน้อยไปหน่อยนะ แต่เธอสวยครับผม จึงได้ที่หนึ่งของกัปตันไปครองครับผม ต่อมาคามาคิริครับผม ทุกคนคิดว่าคามาคิริจะเก่งกว่าลาคีครับผม แต่ลาคีสวยกว่า คามาคิริแม่งหน้าตาดูไม่ได้ครับผม ผมเลยให้ลาคีกาก คามาคิริกากกว่าลาคีครับผม ไอสัตว์ จะมีคนบอกว่าเฮ้ยพี่แม่งอวยอวยผู้หญิงอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย ก็ เชื่อไม่ได้นะน้อง น้องไม่ใช่ผู้หญิงเองอ่ะ ก็คามาคิริก็ใช้ไดอัลในการต่อสู้ สองคนนี้เป็นเผ่าแชนเดียเหมือนกันนะครับผม ตัวละครต่อมาบราฮัม บราฮัมครับผม ใช้ดาวเอาใส่กับอาวุธปืนนะครับผม แล้วก็ยิงมาปิ้วปิ้วสู้โซโล แล้วก็แพ้โซโลไปครับผม ต่อมาคือเกนโป เกนโปนี่คือเป็นตัวละครที่ถูกลืมยิ่งกว่าซาคิซี่ครับผม เป็นตัวละครที่โผล่มาสู้กับยามะครับผม แล้วก็โดนยามะกระทืบภายในสามวินาทีครับผม ใช้ไดเอาสู้สวนกับบาซูก้าในการสู้ครับผม ต่อมายามะครับผม ไอตัวที่กระทืบตัวเมื่อกี้นี้นั่นแหละครับผม ก็เป็นหัวหน้าทหารเทพครับผม ก็แค่นั้นแหละครับผม สู้โรบินแล้วก็แพ้โรบิน ต่อมาคือไวเปอร์ครับผม ไวเปอร์นี่ผมให้ระดับ เจ็ดเทพตัวสลัดดีไหม อ่า คิดไม่ออก คนยักษ์ไปแล้วกัน อ่า เอาระดับคนยักษ์ไป ไวเปอร์เนี่ยเป็นใช้ไดอัลสวมบาซูก้าแล้วยังใช้เลเจกไดอัลครับผม ไดอัลโคตรอันตรายที่แรงพอๆอิมแพคไดอัลสิบอันยิงพร้อมกันนะผม เรียกได้ว่าโคตรแรงครับผม ฆ่าเอเนลไปรอบนึงครับผม แต่เอเนลคืนชีพได้โคตรโกง เป็นหัวหน้าแชนเดียคนปัจจุบันนะผม แล้วก็ปัจจุบันก็เป็น เออหัวหน้าทหารเทพด้วยครับผม ต่อมาซาโตริหนึ่งในสี่ผู้คุมกฎนะครับผม เออบททดสอบลูกบอลนะครับผม ก็เออเป็นลูกชิ้นนะครับผม <laughs> เออช่างมันเถอะ ต่อมาคือมองบลังโนแลนนะผม ผมให้อยู่ น้อยกว่าเอเนลผมเป็นละครที่เก่งมากครับผม คือฆ่าเจ้าทะเลได้แบบชิวๆครับผม I am ชิว ต่อมานะผมคือโอมผู้คุมกฎแห่งเหล็กครับผม เป็นผู้คุมกฎที่ ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดนะครับผม เออ นี่ เขาเนี่ย เออสู้โซโลแล้วก็แพ้โซโลไปอย่างง่ายดายครับผม ต่อมาครับผมเกดาสึบททดสอบบึงครับผม เป็นตัวละครที่ มีการกล่าวถึงว่ากากเอ้ยไม่ใช่เก่งกว่าซาโตริครับผม แต่ผมว่าฝีมือแม่งแบบกระจอกมาก กระจอกสัสๆเลยแพ้ชอปเปอร์อะ เป็นผู้คุมกฎที่กระจอกเกินคำบรรยายครับผม ผมจึงให้ อืม เยอะกว่าคามาคิริก็แล้วกัน คามาคิริหน้าตาดูไม่ได้ เอาไป เออ เกือบเท่าราคีเพราะราคีน่ารักกว่า โอเค ไอ้เหี้ยพี่ ต่อมาครับผมคือกาลูกาล่าเป็นนักรบที่ไวเปอร์นะครับผม ให้ความ ให้ความรักให้ คือเป็นบรรพบุรุษของไวเปอร์ครับผม เป็นตัวละครที่เก่งมากสู้กาลูกาล่าได้อย่างซูซี่ แต่ก็แค่แค่นั้นแหละครับ <laughs> ตัวละครต่อมาคือชูล่าผู้คุมกฎที่เก่ง ผู้คุมกฎเป็นบททดสอบแห่งเส้นด้ายครับผม เป็นตัวละครที่เก่ง อืมเป็นตัวละครที่ เอ่อ อ่อน อ่อนมากครับผม แต่ว่าพี่แกบททดสอบโหดครับผม ผมคิดว่า อืม เออ พี่แกเนี่ยคือชนะ เออแกนฟอลได้ครับผม แต่ว่าโกงแกนฟอลครับผม ด้วยการเอาเส้นด้ายมา ผูกครับผม ถ้าพี่แกไม่ใช้เส้นด้ายเนี่ยคือแกนฟอลชนะขาดครับผม ให้น้อยกว่าลัก <laughs> ให้น้อยกว่าลักผมขอโทษ